ปูน้องแก้มไปจิ้มได้หลายหลาย
ฝีมือน้องแก้มค่ะ
ฝีมือน้องแก้มค่ะแจ่วปู
พูดน่ะ จิ้มมาปู
จิ้มได้กันแท้ไม่ใช่อันเพิ่นขายอันให้ยายตึงโลละ50 บาท
อืม
เมื่อวานในยายไรได้500เงินไหม10 โลเลยอ่ะนี่ค่ะ ปูที่น้องแก้มไป แย่ไปจิ้มน้ำน้องกันแท้นะได้ค่ะพี่น้อง
นี่ดู
แจ่วปูเที่ยงนี่เนาะค่ะพร้อมกับ ก้อยหอยเชอรี่กับหอยจูบค่ะ น้องวรินเตรียมเครื่องมาแล้วเรียบร้อย เที่ยงนี้เนาะค่ะ กินข้าวแซ่บๆน้ำกัน พริกข้าวคั่วบักนาวหอมพร้อมจ้า
ของเย่ รถมาทันได้มา
เดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะค่ะ อาหารนี่แซ่บๆ
จ้า
แจ่วปูแล้วค่ะ จีพริกหอมๆปูแกะกระดองแล้วเรียบร้อยอ่ะน้องวรินตำให้มาละเอียดค่ะ
ตรงน้าเขาคัน
จ้า
ว่าเราจะเก็บผักไปกินกับป่นปูก็ได้อีหลีเนาะ
แมน
กินมันได้
ที่ละกันเฮามาทงนา
เอามันแพง
เฮามาทงนาเฮาได้กินของหลายอย่าง
เขาก็หัน
เดี๋ยวเฮาออกมาคนนอกก็ได้
บ้านทุ่งอ่ะ
คนนี้นี่ละ
จ้ะ
ปรุงแล้วค่ะ เนื้อปู ตำแหลกละเอียดแล้ว
ลงก็พัดแห้งจ้ะ
อากาศดีหลายน้องว้ามกันนะ
หน่อยเนาะ
ใส่ผงนัวลงไปจ้ะ
อีกนิดนึงกัน
น้ำปลาร้าต้มแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
น้ำปลา ปรุงค่ะปรุง
อู้ลืมไปว่าปลาร้าหามันเค็ม
พี่น้อง โอ้ลืมมันบ่ลืมข้าวมันบ่
แม่นจ้ะ
ขวดน้ำปลาร้าแล้วค่ะ ก็เพราะแบบน้ำขุ่นๆเนาะคลุกคลิกเอ้ยพี่น้องไอ้ผัก
คลุกคลิก
แซ่บๆแซ่บบ่ต้องอาหารอหย่างมากมายแค่นี้
จ้า
แซ่บ
นี่แหละค่ะกันเฮามาทงมาทา
จ้า
เจ้าจำข่อยจำก็แซ่บแล้วบัดนี้ผักโอ้ยอ่อนซ้อนมื้อนี้ผักหลาย
ผักละลายค่ะ
ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บมาทั้งพี่เด้อจ้าสำหรับเที่ยงเนี่ย นะ
นะรสชาติโอเคแล้ว
ยังบ่ทันชิมค่ะ
มาชิมชิมชิม
เอาสากออกจากปากกัน
น้องวาเลนสิชิมแล้วค่ะ
ขออนุญาตด้วยค่ะ
ชิมแล้ว ว้า
โอ้แซ่บ
แม่นปะแซ่บ
มันปูมันนะ
มันเนาะ โอ้นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยไป เดี๋ยวเราเตรียมไปกินกันเลย ว้าคุณดูค่ะผักอายอนบรรเลงเลยจ้า
จ้า
ลงผักดูค่ะผักผักผักป่นปูแค่นี้ก็เสร็จ แล้วยังมีกันมั้ยเลย ได้แล้วเด้เนาะ ป่นปูไหมคุณดูค่ะผักอายอนบรรเลงเลยจ้า
จ้า
ลงผักดูค่ะผักผักผักป่นปูแค่นี้ก็เสร็จ แล้วยังมีกันมั้ยเลย ได้แล้วเด้เนาะ ป่นปูไหมอีกเมนูหนึ่งค่ะ
กินเลยล่ะกินข้าว เฮ็ดบ่
ระวังพริกปิวแล้วค่ะลม
เอาเลยเอาเลยจ้าโอ้ล้มมีดีแล้ววะ ก้อยหอยเชอรี่จ้าหอยเชอรี่กับหอยจูบใส่กันนะวะ
แม่นค่ะ
ข้าวกันเอาตักแว่นไปนี้น่ะ
หอยเชอรี่สุกแล้วนะค่ะเฮ็ดสุกแล้ว
ต้มสุกเรียบร้อยค่ะ
สุกเรียบร้อย ปรุง นี่
กินนั่งนี่ว่านั่งแล้วแบบนี้
อ๋อ เออหยิบเอา
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะไปปรุงเอา
ส่วนเป็นอย่าง
ไม่ต้องตักเอา จังได้เนื้อมันโอเคนะ จ้ะบ่เป็นหยังใส่ข้าวคั่วพริกป่นลงไปแล้วเบ้ยจ้ะ อาหารเที่ยงนี่ น้องว่าก้อยซะยัง
ใส่หัวปีกับบักม่วงค่ะ โอ้ยน้ำลายออก
เนาะหอมหอมข้าวคั่วแล้ว
จ้า
ดอกกล้วยเขาดอกเขาเอิ้นว่าหัวปีไหม
ดอกกล้วยเจ้ลูก
พี่หมีไส้มุกค่ะ ลูกกก
ลูกกก
หล่าบะยอมค่ะ สละโอ้
ผงนัวผงนัวผงนัว
ง่วงค่ะอยู่ค่ะ
ผงนัวจ้ะผงนัว ดูค่ะพี่น้อง เที่ยงนี่ไหม น้องว่าเตรียมก้อยหอยสู้กิน
ปลาร้าได้เอ้ยปลาร้าไม่เหยาะจากหน่อยนะ ไม่ใช่
โอนได้ถุงอะค่ะนั่งถุง
ว้าย นางอิดอื้ออยู่ของมันอึ้งเผานั่ง <laughs> ไปในถุงปลาร้าที่ฉัน
ปลาร้าค่ะปลาร้า
อึ้งซองอึ้งค่ะ
เอ้ากูเด็กไก่ในถ้วยบ่ต้องงองป่ะ
ลืมมาใครไปยาย
อ่ะ สักนิด สักนิด อุ้ยน้อยยางขาด
ได้ฟังตรงไหม ว่า
นี่ตามด้วยบักม่วงกับหัวปีค่ะ
ม่วงหัวปี
แล้วนอนดี
เดี๋ยวขออนุญาตคนกัน
เนาะ เอาเลยค่ะเลยเลยค่ะน้องว่า
ระวังไงเด้อค่ะ ไงบักพริกค่ะ
<laughs>
นี่ ก้อยแบบจี๊ดจ๊าดเลยค่ะ เปรี้ยวเผ็ด แซ่บ
ก็ได้อุ่นแน่เลย
เนี่ย ตามด้วยมะนาวลูกซีกค่ะ หอมปะ
อันนี้
หอม
เนาะ
เมืองเลย
หอมอะไร
ถ้าเขาหุงข้าวมันจะเหี่ยวเลย
ชิมจังหน่อยเนาะแล้วค่อยใส่หอม
จ้ะ จ้ะ
กินหลายๆ เจ้กินข้าวคำนังละ
จาง
บัว
พอดีแต่เบิ้ง
จ้ะ อืม
เอาชิขออนุญาตค่ะขออนุญาตบ่ไปยัง อืมอืมอืม
พอดีปะ
จ้ะ
ปรุงน้อยอย่างพอดีปะ
จ้ะ
โอเค
หอมใช่เลย
ตบท้ายด้วยหอมค่ะ ขออนุญาตใส่มือกวดลงเนาะจ้ะ
อืม
เอาหัวปีไปกินกับแจ่วปูเข้ากันเด้อเนี่ย
มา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 โอเค หัวปีค่ะหัวปีไปกินกับ
แจ่วปู
ป่นปูแจ่วปู
คุณปูแจ่วปูเข้ากัน
จ้ะ ลูกค่ะ พี่หมีรอนางกินน้ำเดี๋ยวเราแป๊บนึงเลยแป๊บนึงเสร็จแล้ว
ว้าว เสร็จค่ะเสร็จ ใส่จานมะม่วงแล้วเนาะ
จ้าใส่เลยค่ะบ่เป็นหยัง
กินน้ำกินน้ำ
พอแล้ว โอเค
เขาแบบ
มาเด้อค่ะกินข้าวเที่ยงนำกันแซ่บๆนำกัน
จ้า เด็กแซ่บด้วยเนี่ย
ไปบ่เป็นหยังได้อยู่
อ่า มันปูเอ๊ะไปจี้ปูไป
ง่ายมองเอาแล้วมาตั้ง
มันปูเต้เอาลงตั้งเนาะ คุณน่ะผักหลากหลาย ยายอ่อนผักอันนี้มันมีรสชาติแบบใด
ไหน แซ่บ
ผักพี่พวย
มันเป็นเลย
แซ่บ
ฝาด
ผัดฝาด
ฝาดบ่
บ่
ฝาดบ่คุณยาย
คือผักกระเฉดบ่
ปาดบ่คือผักแว่น
คือผักกระเฉดบ่
บ่ปาด บ่
เป็นเปาะๆ
รสชาติบ่คือเลย คือผักรสชาติผักหลอดไหนเอ้ย
อืมเหรอ
แซ่บ
แซ่บ แซ่บเลยล่ะยายอ่อนแซ่บ
เป็นในลาบหอยแซ่บบ่ก้อยหอย
พี่ แซ่บ
ส่วนเท่าไหร่กันนี่เด้อ
กินมื้อแล้ว
อืม
ไม่ค่อยอร่อย
ผักแว่น
น้ำนี่คืองามเถอะวะ
ป่นปูไหม
เมื่อ
เดี๋ยวนะกินน้ำได้ปะ
อืม
ก่อนน้ำนี่แค่ดีแท้
น่าอย่างเงี้ย
กิน
เดี๋ยว
มันเพชรหรือหนู
ไหน
อืม
หยดน้ำ
ผักลวกของยายพุ่นน่ะผักลวกกั้นจองบ่อยของยายอ่ะ อืม พี่ ป่นปูพี่แซ่บ
เล็มเปียกไฟกันนะ
ฮะ
เล็มเปียกไฟกัน
เพื่อเขาเอิ้นอีกอย่างกับสุภาพไปแล้ว
คุณ
อืม
เพราะว่าเขาเอิ้นเขาเป็นชื่อแบบเนี้ย
เอียง <laughs> คุณเอียงเอาช้อนมาดูหนู
ไว้จ้ะ เล็มเปียกไข่อยู่
ก้อยมาหอยค่ะ
แซ่บไหมพี่หมี
เอาลูก
แห้งใช่ค่ะ
เก็บถุงไว้จะใส่ผักเด้อ
ไม่น้ำ
นี่หน่อยนึงต้องไว้ใส่ไข่นะ
ยำขาดบ่นี่นี่ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวอื่นนะ
อหย่าง
อือฮึ
บอกว่าปีไปกินก๋วยเตี๋ยวปู
อืมลืมเขา
โอ้ย มันกลิ่นแห้งแล้วดู
เอาปีมาลิ้นลืมเขา
ป้าดแต่สะอ่อนจะสมบูรณ์ด้วยผักแท้
แซ่บๆหวาป่นปู
เอา
บักพริกพี่หมีกับเผ็ดเด้อนี่
ยืดใส่กันแล้วเด้อ
จ้าเยื่อเด้อ
เอาน้ำปลาไม่ใช่ก้อยอีกลูก
ก้อยจางเตียง
ออกก้อยจาง
อ๋อ คือบ่
นิดนึง มาเปรี้ยว
อืม
อะไรบ่เปรี้ยว
ยำ
โอ้ ตาย
กินข้าวเด้อ
ฟังข่าวจ้ะค่ะอู้บรรยากาศลมเย็นดีหลาย
ลมเย็นเป็นตะนอนเว้นกินข้าวแล้วนอนเว้นกันป่ะฮะ
เออ
เพื่อนนักที่ได้ย้ำปุ๋ยมาแล้วเขากินไม่แจ้งมั้ง
หอยอย่างแดง
เออแม่น
เนี่ย
ปูนะไปยำมะม่วง
ๆ
เนาะ มา พูดน่ะโอ้ยเสียงเพิ่นเปราะเลย
แม่งบงน้อยก็มีค่ะ
อืม บ่มีบ่มีบ่มี
ใส่อ่ะ
เรามีหรอก
หาเว้าเนาะคนยังย่านเยอะ จับปูเนาะ
เจ้าปูเจ้าปู
มือถือบ่นะมือถือบ่เยอะ
มา
อืม
เฮียนบ่ น้อยมันจมอยู่ว่ายายตัดต้มให้กิน
ป่นปูนะ ผักยังด้วย
ต้นอือถือ ว่ายายเคยต้มให้กินอยู่นั่นแหละนะ
ป่นปู
รสชาติฝาด กันเป็นแลน ออกฝาดกลมๆหน่อยนึงค่ะ เข้ากันแท้ไป
ผม
กลมอำลำเนาะ
ผักแว่นน่ะแซ่บหลายวะ เข้ากันเลย
อันนี้ผักกระโตวะ กระโตวะ
อืม แล้วก็ตัวว่างของพี่หมี
แม่ยืดถึงตัววะ
พี่หมีมากินข้าวเที่ยงน้ำค่ะแล้วกันป่นปู
มาเด้อค่ะแซ่บหลาย
อืม
มาค่ะมา
แจ่วปู
ขออนุญาตรวบจากสามก้านเด้อกระตัวบ้าน
เรียบร้อยพี่หมีเนาะ อืมเป็นเปาะๆนะมาเนาะ
แม่ อันนี้เข้ากันที่กัน
อันไหน
ลาบกับผักนะ
อืม
ก้อยหอย
ก้อยหอย
ตามสบาย
ทุกคนบอกกินปู
<coughs> มักเจียวหยังก็ตามสบาย
อืมเนาะ
มาแค่ไหนก็กิน
แต่ว่าฉันมักวันนี้ แจ่วบ่มี
โอ้ คุณยายมาผักอันนี้
มันกรอบมันพลอยเด็
ผักพี่พวย
ยำได้อะ
เดี๋ยวเขาเสร็จจากความเพิ่นว่าเขาล้างมาป่ะ
เพราะว่า เมื่อนั้น
แซ่บๆน้ำกันกับเที่ยงนี่
ก็เลยถามเพิ่น
กินข้าวเที่ยงน้ำกัน
เออสั่งมานะ บ่ค่ะบ่เอา
ไอ้ส่วนคำในหลายก้อยหอยน่ะแซ่บจะตาย
อืม โอ้มาแล้วเดี๋ยวคุณนะ